สวัสดีค่ะทุกคนั
สวัสดีคร บ นี่ครับวันนี้เราจะมารีวิวอะไรกัน ขนมตัวใหม่นะของโอเดงย่าเลยอ่ะลองมาลองดูกันนะว่าทั้งหมดมีอะไรบ้าง
อืม
มีแบบเป็นกี่แบบบ้างนะครับอ่าลองดูนี่ในนี้ดู
มีปิกาจูอะค่ะ มีเต่าเงินมีบิสดอนด้วยค่ะ
โอเคอ่ะลองแกะดูครับ
แกะออก แกะออก
นี่ นี่อะไรมีของเล่นด้วยอันนี้มีของเล่นหนึ่ง
อุ้ย โอ้ อีมุยได้อีมุยค่ะ
นี่มีขนมด้วยนะโอเค
โอ้ มีอีมุยด้วยค่ะ อีมุยค่ะ
อ่ะเราลองแกะดูเราลองแกะให้เพื่อนๆดูสิว่าข้างในมันมีอะไร โอเคอ่ะลองแกะดูนะ
แกะดูค่ะ
หรือว่าจะเป็นอีมุยหรือเปล่า
ได้อีมุยค่ะ
เป็นบอกอยากได้อีมุยมาก นี่เป็นอย่างนี้
แบบนี้ค่ะทุกคน
ลองแกะดูนี่เป็นลูกกิ้้งนะเราต้องเอาติดอันนี้ไว้อย่างนี้แล้วก็เปิดฝาอย่างนี้อ่าลองเอาลูกกิ้งกิ้งดู
โอ
กิ้งกิ้งให้เพื่อนๆดูนี่หนูกิ้งให้เพื่อนๆดูนี่นะกิ้งอย่างนี้ นี่
นี่ลายเลยค่ะ
มันเป็นรอยเท้าของโปเกมอนเห็นไหมให้เพื่อนๆดูนะนี่ เห็นไหมเป็นรอยเท้าของโปเกมอนนี่มันเป็นแบบนี้เห็นไหมให้เพื่อนๆดูสิ เป็นแบบนี้นะครับนี่ลองดู นี่มุยด้วยเห็นไหม นี
ได้อีมุยแล้วค่ะ
่สวยมากเลยโอเค
หนูได้อีมุยแล้วค่ะ
แล้วเราไปซื้อของเซเว่นแล้วเราจะได้อะไร เราซื้อของเซเว่นแล้วเราก็จะได้การ์ดด้วยใช่ไหมอ่ะ
ใช่ค่ะ
นี่มีการ์ดของโปเกมอนด้วยนะ โอเคเอาเราเราลองแกะดูว่าการ์ดโปเกมอนมีอะไรบ้างมา
แกะหน่อยค่ะ
นี่ตัดเลยเราตัดตรงนี้เลย
ตัดเลยนะคะ โอ้
เอ๊ดูสิดูสิอ่ะหนูแกะมาสิมีอะไร
ดูสิ
แกะให้เพื่อนๆดูนะ
นี
อ่าลองดูให้เพื่อนๆดูทีละตัวนี่
่
นี่ นี่ นี
มีซองเพื่อนๆให้นะคะ
่ ดูนะมีกี่ใบสี่ใบเห็นไหมอ่ะให้เพื่อนๆดูทีละใบ นี่นะคะ ไหน นี่นะคะ โอเคนี่นะคะ ทั้งหมดมีสี่ใบนะคะ
มีสีใบค่ะ นี
โอเค
่
บอกว่าถ้าอยากได้ทำไงไปเซเว่น
ไปเซเว่นนะคะแล้วมีการ์ดค่ะ
แล้วก็ แล้วก็ซื้อของให้ครบเจ็ดสิบบาทแล้วเราก็ขอบอกว่าขอการ์ดหนึ่งซองค่ะ โอเคไหมอ่ะฝากเพื่อนบอกกดไงกดติดตาม
ใช่ค่ะ กดติดตามนะคะ
กด
กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
โอเคสวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
ั
ย
บ